ค่ะ มื้อนี้หลังจากที่แข่งขันกีฬาแล้วค่ะ ลูกหลานออกจากสนามกีฬามาตอนนี้เรามาวัดที่วัดมณีวงศ์ค่ะ ความสวยงามของวัดค่ะ งามแรงค่ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดแบบสวยงามเลยค่ะ ค่ะ นี่คือวัด วัดมณีวงศ์ที่เพิ่นบอกว่าเป็นวังของพญานาคที่ของเมืองนครนายกเนาะค่ะเนาะ ก็สิเฮ็ดออกมาสวยงามค่ะ คือเป็นเป็นถ้ำจำลองค่ะ
ได้ขอพรได้ทุกองค์เลยนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนเข้าถ้ำนะคะ
ถ้ำจำลองค่ะ สวยงามค่ะพี่น้อง สวยงามมากเลย งามแรงค่ะ
มาผูกข้อมือได้เลยนะครับวันนี้ท่านเจ้าอาวาสนะครับมาผูกข้อมือให้นะครับ
พู้นค่ะรูปเหมือนรูปปั้นขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเอกราชใจ อันนี้คือเป็นวังพญานาคค่ะ ที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาเนาะค่ะ นี่ค่ะ วังพญานาค สวยงามมากเลยค่ะนี่ค่ะ
จะไหมจะไหมหรือหวดไหม ไหมของสละ
วังรัตนมณีมหานครบาดาล อะไรนะนาคราชราชาค่ะฟังทางผมเนาะค่ะ ตอนนี้เข้ามาทางด่านนี้กันก่อนค่ะ จ้า
ตามลูกศรนะครับ เดินตามลูกศรเดินตามลูกศร
จ้า เอ้า เอาพ่อและแม่หนูล่ะลูก
วังโดยตรงเลยครับวังพญานาค
ไหนลูก ช่องนี้เหรอทำไมอ่ะ เอาเข้ามาดิ
สวยมาก
ไหน
ข้างล่างแถบนี้
อยู่ไหน อ๋อเนี่ย โอ้ ไอ้มังกรมาจงอางเผือกว่าซั่นค่ะ โอ้คนเห็นวัง สวยวิจิตรการตางามบักคักเลยค่ะ นะคะสาธุ ค่ะ แต่ละเสาของเพิ่นเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นไป ค่ะ
เนี่ยสารวัตร หาเบิ่งยาก
อืม
สถาปนิกคนไทยดูขนาดแท้เลย เนี่ยสถาปนิกคนไทยดูนะ
อืมสาธุ
เดินตามลูกศรลูก ถ่ายคลิปไปด้วยนะ
ค่ะ อืม
หาเงินไปด้วยนะ ศาสนาเออ ศาสนาต้องถ่ายคลิปไปด้วยหาเงินไปด้วย
ค่ะ
ไปตามลูกศรครับไปตามลูกศร เดินตามลูกศรลูกเดินตามลูกศร
โอ้เพิ่นเฮ็ดได้งามคักค่ะพี่น้อง
ไปอยากถ่ายรูปไปเลยเดินตามลูกศร
วิจิตรตระการตาเฮ็ดโอ้ลวดลายหลาย
ต่อต่อเดินตามลูกศรเข้ามา
เฮ็ดออกมาอย่างงามอย่างคักเลยค่ะ โอ้ค่ะ
ตามลูกศร
สวยค่ะสวย
เป็นนายย่ายรู้ประทับใจว่า
ค่ะงามค่ะ
โอ้หาเบิ่งยากตัว
งามงามงาม
หาเบิ่งยากครับ
จ้า
นี่สถาปนิกคนไทยโดยขนาดแท้ ภาษา
สวยงามหลาย
เดินตามลูกศรนะลูกเดินตามลูกศรไปตรงนี้เดี๋ยวมันจะไปวนไปตามตามลูกศรนะลูกไปตามลูกศร เดินเข้าไปเลยตามลูกศรเลยไปถึงวังขอพรดีๆ ขอพรได้ ไปตามลูกศร เนี่ยเราต้องไลฟ์สดด้วยนะลูก
อันนี้คือคักอีหลีค่ะพี่น้อง เวลาที่เราไม่มีอะไรเป็นของเราเลย นั่นแหละเป็นเวลาที่เรามีความสุขที่สุด อู้พุทธทาสภิกขุนะคะ หลวงปู่เพิ่นได้เว้าไว้จั่งซี้ของเพิ่นอีหลีค่ะ ค่ะพี่น้อง ย่าแก้วกัลยาปู่อือลือสาธุ
ก็ ได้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 เลยได้เลย เอาทางโน้นลงทางโน้น อันนี้มันสุดแล้วมาทางนี้ เดี๋ยวดิเดี๋ยวต้องสวม้ปูนะ
โอ ย หีบสมบัติค่ะ
ถอดรองเท้าสวมอธิษฐานเอา
ไปขอสมบัตินาคราชเล่าในล่ะ
สวมปูก่อน เออเนี่ยหายาก
จะพบจักภูมิของเฮาอยู่ในชาติใดภพใดภูมิใด
เอามาทางนี้มามามาทางนี้ทีนี้มาทางนี้มามามา
นะคะเด้อหีบสมบัติจากที่พ่อปู่พญานาค
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
โอ้ยมากองอยู่หม้องนี้ตัวนี้
มาทางนี้มามา
แล้ว
มาเดี๋ยวที่จะไปทำไปโน่นไปขอพรข้างหน้าฝั่งโน้นมามีที่ขอ มา มังกรสวมหัวแล้ว ครอบครูครอบครูครอบครู นี่ก็ครอบครูแล้ว มามาทางนี้มาทางนี้มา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  มาทางนี้ลูกมาทางนี้มามา
อืม งามค่ะค่ะพี่น้อง มันเป็นถ้ำพญานาคค่ะเป็นวังของพญานาคเลยที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมา
นี่มาทางนี้ตามลูกศรมาตามลูกศร
มีหลายปู่ครูบาอาจารย์ค่ะ
ศรนะครับ
ที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมานะคะเนาะเป็น
ส่วนที่เดิม
มณีวงศ์ อืม นะคะ เป็นของปู่พญานาคของหันหม้องนี้มีชื่ออันนี้เป็นปู่ พญาศรีตัตตนาคานาคราชย่าศรีสุดาจันทร์นะคะเนาะ นี่ค่ะเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาค่ะ ตรงนี้เป็นปู่อนันตนาคราช
นี่ไงมังกรปู่อนันตนาคราชที่หนูบอกบอกถึงเสมอนะลูก นี่หนูอายุสามขวบหนูพูดถึงปู่นี่แหละ
ปู่อนันตนาคราช ย่าหนูเคยพูดถึงตลอดเลยปู่ใหญ่อะลูก หนูบูชาหน่อยไหว้หน่อยเร็ว หนูพูดถึงมากเลยตั้งแต่เล็กๆอายุน้อยๆสามขวบไม่รู้ว่ามาจากไหนอ่ะ เอาเลยลูกขอพรแล้วนะ
มาไหว้ไหว้ตรงนี้จุดนี้มามาไหว้ไหว้จุดนี้มา
ตั้งแต่น้องมังกรอายุสามขวบค่ะ เพิ่นสิเว้าถึงตลอดเลยว่าปู่อนันตนาคราชนี่มาบอกให้เพิ่นเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ให้หลวงตาประกรณ์นี่ปั้นปู่พญานาคไว้วัดถ้ำผาแด่นค่ะ ทั้งที่ปู่ไอ้หลวงตาประกรณ์ก็บอกว่าบ่เคยมีมนต์
เป็นไงแม่พึ่งประทับใจไหมเนี่ยเนี่ย
ว่าที่เคยสร้าง
หาดูหาดูยากเลยนะหาดูยาก
เคยสร้างพญานาคเลย แต่ว่ามังกรบอกว่าต้องสร้างเพราะว่าปู่อนันตนาคราช
มามาเดี๋ยวพาไหว้มามามาขอ
สิให้หลวงตาสร้างพญานาคไว้วัดถ้ำผาแด่นตั้งแต่น้องมังกรอายุสามขวบกว่าๆนะคะพี่น้องเพิ่นเว้าไว้ เพิ่นว่าโอ้ มื้อนี้เลยบอกให้เพิ่นมาไหว้ปู่นาค ปู่อนันตนาคราชที่เคยเว้าถึงทั้งที่บ่เคยรู้เคยเห็นบ่เคยรู้จักเรื่องจักราวเลยค่ะ
มานี่ธิดาลาวนี่
แต่มื้อนี้ก็เลยได้เข้ามีโอกาสได้เข้ามาไหว้ค่ะ ค่ะดูเลยค่ะ ความสวยงาม สวยมากค่ะ สวยมากค่ะ
แวะมาด้านนี้กัน
จิตตการตามากเลยโอ้พัดลมใหญ่
ร่วมทำบุญสร้าง
เอาเอาลมเย็นๆก่อนหายใจคล่องกัน
พ่อด้านนี้กันได้นะครับ
สวยมากเลยค่ะ สวยมากสวยมาก
พ่อด้านนี้
เลย
เดินแวะมาด้านนี้กันก่อนนะครับร่วมทำบุญสร้าง
โอ้
ตอนนี้เราสิฮอดทางออกค่ะแต่ว่าตรงนี้สิมีหม้องไหว้หม้องกราบนะคะ
โบสถ์กับหลวงพ่อด้วยกันนะครับ ร่วมทำบุญกับหลวงพ่อหนึ่งร้อยบาทจะได้เหรียญนาคาประธานทรัพย์หนึ่งเหรียญนะครับ เชิญท่านร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ด้านนี้ด้วยกันนะครับ
ไปกราบพระก่อนก็ได้ อ่าไปกราบพระ
เชิญแวะมาด้านนี้กันก่อนนะครับ
ธิดาไปกราบพระปะ
ร่วมทำบุญสร้างโบสถ์กับหลวงพ่อด้วยกันนะครับ
คุณมากรเขากราบ
ร่วมทำบุญกับหลวงพ่อหนึ่งร้อยบาทจะได้เหรียญนาคาประธานทรัพย์หนึ่งเหรียญนะครับ
ลูกกราบปู่ก่อนไอชิวเร็วกราบกราบกับแม่ลูกกราบกับแม่
เชิญร่วมทำบุญสร้างโบสถ์กับหลวงพ่อด้านนี้กันได้นะครับ
กราบปู่ก่อนค่ะ
เชิญแวะมาด้านนี้กันก่อนนะครับ
อืม
ร่วมทำบุญสร้างโบสถ์กับหลวงพ่อด้านนี้กันได้นะครับ
มาแล้ว
ร่วมทำบุญกับหลวงพ่อหนึ่งร้อยบาทจะได้รับเหรียญนาคาประธานทรัพย์หนึ่งเหรียญนะครับ เชิญท่านร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ด้านนี้ด้วยกันนะครับ
ได้ไปไหนอะ อ๋อยังไม่มา
ก็ก็ถือก็เขาในเฟรม พอไหว้
อ่ะธิดาลาคุยด้วย คุยกับพี่กับน้องแล้วลูก ก็ไลฟ์สดอยู่
นี่ได้ ทางนี้ได้แล้ว
เชิญแวะมาละด้านนี้กันก่อนนะครับเชิญท่านร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ ร่วมทำบุญกับหลวงพ่อหนึ่งร้อยบาทจะได้รับเหรียญนาคาประธานทรัพย์หนึ่งเหรียญนะครับ เชิญร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ด้านนี้ด้วยกันนะครับ เชิญแวะมาด้านนี้กันได้นะครับ ร่วมทำบุญสร้างโบสถ์กับหลวงพ่อด้วยกันนะครับ
มาทางนี้ ถวายกับพ่อปู่ไม่ได้นะคะ มาด้วยกันถวายด้วยกันได้นะคะเชิญเลยนะคะ มีทองมีโชคมี
อันนี้คือวังเงินวังทองค่ะ ที่เป็นวังพญานาค พญานาคนี่เพิ่นบอกว่าเป็นผู้มีทรัพย์สมบัติหลายที่สุดในเมืองบาดาลค่ะ นี่ล่ะเพิ่นเว้าไว้เนาะค่ะเนาะ ยายอรุณก็บ่รู้คือกันแต่ว่าเป็นคำที่เว้าเพิ่นเว้าไว้ เห็นเพิ่นเว้าเพิ่นว่าไว้พวกพ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ย่าตายายเพิ่นเคยเว้าเคยกล่าวไว้ค่ะว่า
นี่ถ้ามีตังค์
พญานาคนี่สิเป็นผู้มีทรัพย์สมบัติหลาย
เหรียญบาทก็โยนที่ได้ ขอพร
คันผู้ใดเข้ามาหรือว่าขอพรนี่คือขอทรัพย์สมบัติจากปู่พญานาคอิหยังประมาณนี้นะคะ
ได้ นะ
นี่นะคะ
ยอดละ
นี่คือวังเงินวังทองค่ะที่เพิ่นว่าให้เขามาขอทรัพย์สมบัติจากปู่พญานาค
ได้อะไร ได้ ตังอยากได้อะไรเอาเลย เป็นไงอาจารย์ครูศรีอะไรประทับใจไหม
อยู่จุดนี้
หาดูยากบอกขนาดวัดหนองบัวเนี่ย
นี่ค่ะมีหีบสมบัติมากมายเลยค่ะ
อาจารย์บอกว่าที่คน
ทรัพย์สมบัติ
ยอดยอดมาเจอนี่เลย
นะคะ
ยอดของโลกถ้าใครมานครนายกนะ
นี่ประมาณนี้ล่ะค่ะ
ถ้าใครมานครนายกไม่ได้มาวัดมณีวงศ์เนี่ยหรือว่ามาไม่ถึง
ประมาณนี้มีทรัพย์สมบัติมากมายก่ายกองเลยค่ะ
ต้องมาให้
อ่าให้ลูกหลานขอเด้อปู่เอ้ย
วัดมณีวงศ์ต้องมา มาขอ
อันใดเคยเกิดเคยมีเคยเป็นของลูกของหลานบ่ว่าชาติใดภพใดภูมิใด
วัดมณีวงศ์ดงละคร
อยู่ที่ใดแห่งใดก็ขอมาขอให้มาเกิดมาในชาตินี้ละให้แก่ลูกแก่หลานทรัพย์สมบัติที่เคยมีเคยได้
จังหวัดนครนายก จังหวัดนครนายก
เคยเป็นแก่ของลูกของหลานก็ได้
เป็นเมืองท่องเที่ยว วัดมณีวงศ์ดงละคร
สวยมากเลย
จังหวัดนครนายก วัดนี้สวยงามมากถ้าใคร
สวยสวยสวย
ใครไม่ได้มาวัดนี้มานครนายกนะถือว่ามาไม่ถึง
นี่ค่ะ สมบัติในโลกไม่มีอะไรมีคุณค่ายิ่งกว่าตัวเราจงประคองตัวให้ดีหลวงตามหาบัว
ถือว่ามาไม่ถึงนครนายก ต้องมาสู่สองวัดนี้วัด มณีวงศ์ดงละครกับวัด
เพิ่นได้เว้าได้กล่าวไว้เนาะค่ะเนาะอันนี้เป็น
หลวงพ่อปากแดง หลวงพ่อปากแดงศักดิ์สิทธิ์นครนายกด้วย
คาถาเปิดขุมทรัพย์เงินล้านพญานาคว่าซั่นว่าค่ะตั้งนะโมสามจบอ่าให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
ถ้ามาวัดนี้ถือว่ามา นครนายกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ อยู่จั่งซี้ทรัพย์สมบัติของปู่พญานาคเฮา
เออลูกสาว เนี่ยมารับรวย
สิมีหลายๆแบบนี้
น้องธิดามาศรีวิไลพาพ่อปู่ศรีวิไลพาแม่ปู่ศรีวิไล
เชิญค่ะ
โด่งดังไปข้างหน้าร่ำรวยไปข้างหน้า
อ่านี่คือสมบัติปู่พญานาค
โอ้ยรวย
หลังจากที่เราขอพรจาก ปู่พญานาคแล้วขอเบิกทรัพย์สมบัตินะคะ จากเมืองบาดาลของปู่พญานาคแล้วเราก็สิไปต่อค่ะพี่น้อง สิไปต่อนะคะเนาะเดินขึ้นไปเบิ่งเรื่อยๆค่ะ นี่คือ เป็นเมืองเป็นวังของพญานาคที่มีทรัพย์สมบัติค่ะเพิ่นก็เว้าเอาไว้ว่าพญานาคนี่เป็นผู้มีทรัพย์สมบัติหลายที่สุดเลยค่ะ
อยากจะพา พวกมาเที่ยวต้องมาพาทางนี้เด้ ประเทศไม่ได้ธรรมดาเลยนะนครนายกตรงนี้ภาษาพม่าประเทศ นี่พม่าเที่ยวหลาย พม่าเที่ยวหลายภาษาพม่า นี่แหละเขาเรียกวัดมณีวงศ์ วัดมณีวงศ์ดงละคร จังหวัดนครนายก
อันนี้คือหลวงปู่จันทร์ศรีจันทิโก ความชั่วทุกอย่างแม้ไม่มีใครเห็นก็ชั่ว เพียงแต่จะชั่วเร็วหรือชั่ว ช้า หากมีคนเห็นก็ชั่วเร็ว แต่ถ้ายังไม่มีผู้ใดเห็นก็คือชั่ว ก็เห็นชั่วช้าคือเก่าค่ะ
เขาไปเบิ้งซื้อ ออกมา
ก็เห็นคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
อันนี้ไปทายซื้อไม่ใช่เขาไปเบิ้งเขาไปเบิ้ง
สิเร็วสิช้าก็เห็นคือเก่าค่ะ
เขาไปเลยไปทายถ้ำเขาเลย
ความชั่วความดีของคนเรา คำด่า
เขาไปดูเลยลูก
คำด่าก็คือเสียงกิเลสธรรมดาธรรมดาจะเจ็บร้อนอะไรกันนักหนาให้เกิดเรื่อง
ไลฟ์สดเหรอ
พระพุทธทาสภิกขุนะคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกไว้เนาะค่ะเนาะ คือเพิ่นบอกกล่าวไว้จั่งซี้ หลวงปู่ครูบาอาจารย์แต่ละรูปละองค์ค่ะ ที่เพิ่นได้เขียนเป็นคำ
นี่คือวัดมณีวงศ์
เป็นคำสั่งคำสอนไว้จั่งซี้นะคะ
นคร
นี่จั่งซี้นะคะ หลวงปู่ดู่เพิ่นก็เว้าไว้ว่าคือกัน ขยันก็ให้ทำ ขี้เกียจก็ให้ทำ ถ้าวันไหนยังกินยังยังข้าวอยู่ก็ต้องทำวันไหนเลิกกินข้าวแล้ว
วัดมณีวงศ์ดงละคร
นั่นแหละ
อำเภอดงละคร
จั่งค่อยเลิกทำ การทำนี่คือการทำ
จังหวัดนครนายก
ปฏิบัตินะคะ หมั่นสร้างปฏิบัติตัวอย่างนี้นะคะนั่งสมาธิ
นครนายกหาดูยากครับหาดูยาก
หรือภาวนาจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะ
หาดูยากหาดูยาก
อย่างหลวงปู่ครูบาอาจารย์หลวงปู่บุญเพ็งนะคะ
ไม่มีวัด
เมื่อไรจิตใจเราสกปรกมันยุ่งมันเหยิงมันวุ่นมันวาย เมื่อนั้นธรรมะจะเข้าสู่จิตใจของเราไม่ได้เลย
ไปเที่ยวไปเที่ยว
ค่ะแม่นอีหลีล่ะค่ะ
เอาไว้ให้
นี่ค่ะพี่น้อง
โชคมีลาภ
งามบ่
เอานี่
งามหลายค่ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ด
เป็นพญานาค
ปั้นวิจิตรการตาไว้แฮงแฮงค่ะดูสิค่ะ พญานาคแต่ละ รูปละปั้นเพิ่นเขียนไว้วาดไว้เนาะค่ะปั้นไว้เนาะ อันนี้คือกันค่ะเป็นคำสอนเป็นคำฟัง เว้าดีดีค่ะนี่แหม ใจเย็นกับคนอื่นใจร้อนกับคนในครอบครัวพูดดีกับคนอื่นพูดร้ายกับคนในครอบครัวอย่าทำนะลูกเพราะว่าเวลาเจ็บป่วยเวลาหิวมีแต่คนในครอบครัวเท่านั้นแหละที่เขาจะดูแล take care เราโอ้ย อันนี้ก็แม่นอีหลีเด้ค่ะแม่นแม่นค่ะพี่น้อง โอ้ยดูดูค่ะ สงามหลายเด้พี่น้องเอ้ยเปียเปีย
รวย
มาเที่ยวมาชมเด้อค่ะเด้อมานครนายกที่วัดมณีวงศ์ค่ะ
รวย รวย ขอให้โด่งดัง
อันนี้ก็ได้อานิสงส์น้องนำน้องมังกรน้องฝ้ายค่ะมาแข่งกีฬาที่นครนายกก็เลยได้ มาเที่ยวโดย
ทางออก
เอ่อผู้หมวดสมัยค่ะผู้หมวดสมัยเพิ่นเป็นทหารเก่าค่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้เพิ่นเกษียณเพิ่นเกษียณแล้วค่ะ
ให้แล้ว
เอ่อหรือว่าตอนที่เพิ่นลาออกนะคะเพิ่นก็ แต่ก่อนเพิ่นก็เฮ็ดเดี๋ยวนี้เพิ่นมีคาแคร์ค่ะอยู่นครนายกเรานี่ล่ะ
ไปก็ได้สองหมื่น
ร้านจ่าสมัยคาแคร์แต่ว่าที่จริงแล้วเพิ่นก็คือผู้หมวดนะคะ
เอารางวัลที่เอารางวัลเอารางวัลที่ไหนก็ได้ขอเป็นรางวัล
เป็นผู้หมวดสมัยนะคะจ้า
ให้ลูกเอาไปก็ได้
นี่ล่ะค่ะ เพิ่นพาเขามาเที่ยวมาชมอะค่ะ
จะได้พามาเที่ยว
แนะนำมาเที่ยวกันค่ะ ญาติพี่น้อง ความสวยงามของถ้ำค่ะเพิ่นเฮ็ดเป็นถ้ำจำลองค่ะพี่น้อง เป็นถ้ำจำลองของถ้ำของวัดมณีวงศ์เด้อค่ะเด้อ สวยมากค่ะ ตอนนี้เขากำลังออกมาแล้วค่ะ อันนี้คือพระครูปิยรัตน์นะ เจ้าอาวาสวัดค่ะนี่คนนี้คือลูกเพิ่นค่ะลูกชายเพิ่นคือในนามของหลวงพี่ต่อพระครูปิยรัตนานุกูลเจ้าวัดวัฒนาวัดมณีวงศ์นะคะ นี่ค่ะวันนี้เรากำลังออกมาแล้วค่ะ อ่าเนี่ย เดินชมข้างในมาแล้ว ตอนนี้กำลังออกมาแล้วค่ะ ออกมาแล้วค่ะพี่น้อง นี่คือปู่พญานาคปู่ฤาษีค่ะ อ่ามื้อนี้พาเที่ยวพาชม ในถ้ำปู่พญานาคหลายๆ ปู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิได้ออกไปข้างนอกค่ะ คือเที่ยวชมในถ้ำครบแล้วนะคะ ค่ะสาธุบุญนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อมาเที่ยวมาชมแล้ว อันนี้สิเป็นบริเวณข้างนอกของถ้ำเมื่อกี้เนี่ยค่ะแต่ก็ยังอยู่ในถ้ำคือกันค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในถ้ำคือกัน อันนี้อู้ยมางามจ้ะค่ะบัดนี้เพียพี่น้องสวยมากเลย อ่านี่ค่ะ อันนี้สิมีฮอดพญาช้างเผือกพู้นล่ะค่ะ ยอดสุดยอดเลย สำหรับคลิปนี้พาพี่พาน้องเรามาเที่ยววัดกันเนาะค่ะเนาะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
ฟังนะ มันมันจะเหมือนคนคนอ้วนเข้าใจยัง